ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์การสอนของ Hantec Market วิดีโอนี้จะแสดงถึงวิธีการคัดลอกนักเทรดที่มีอยู่ในแอป Hantec Connect ค่ะ ในส่วนของเมนูคำสั่งแถวล่างสุด คุณจะเห็น Discover เมื่อคุณเลือกที่คำสั่งนี้ คุณจะเห็นยอดเทรดเดอร์ผู้นำ Social Trade หรือ Copy Trade ทั้งหมดตามวันและสัปดาห์ ให้คุณทำการเลือกเทรดเดอร์เพื่อดูโปรไฟล์ของเขา ตอนนี้คุณสามารถดูจำนวนผู้ติดตาม ผลตอบแทนรายเดือน ความสามารถในการทำกำไร และตลาดที่เขาเคยซื้อขายมาก่อน และความสำเร็จในการเทรด รวมถึงการซื้อขายที่เปิดอยู่ค่ะ เมื่อคุณคัดลอกผู้นำเทรด คุณสามารถตั้งค่าขนาดการเทรด ซึ่งมีหลายตัวเลือกเช่น Miller Master Risk ขนาดการซื้อขายเป็นสัดส่วนกับ Equity ยอดเงินสุทธิในบัญชีของคุณ Fixed Size การคัดลอกการซื้อขายผู้นำด้วยขนาดสัญญาณ หรือล็อตที่คุณกำหนดเอง Miller Master Size การคัดลอกการซื้อขายตามผู้นำ และคุณจะเห็นค่าธรรมเนียมการเป็นผู้ติดตามที่ด้านบนสุดของหน้าจอค่ะ ในส่วนของ Round Up หากคุณกำหนดขนาดล็อตซื้อขายน้อยกว่าปริมาณการซื้อขายขั้นต่ำ การซื้อขายของคุณจะถูกปรับให้เป็นไปตามข้อกำหนดของสินค้าคู่นั้นๆ ค่ะ ในส่วนของ Copy Existing Trade หากคุณต้องการคัดลอกการซื้อขายที่ผู้นำเปิดอยู่แล้ว ให้เลือกตัวเลือกนี้ค่ะ จากนั้นให้คุณคลิกยืนยันและ Continue เพื่อยืนยันการคัดลอกสัญญาณค่ะ หากคุณต้องการค้นหานักเทรดมืออาชีพ คุณสามารถติดตามพวกเขาได้ที่ Hantec Connect แอป Social Trade จาก Hantec Market ค่ะ